สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ วันนี้มาใน episode ที่ 35 นะฮะจะคุยเกี่ยวกับเรื่อง Barcode Reader นะครับบน Power App นะครับ บน Power App เนี่ยนะครับมี Control ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Barcode นะครับตัว Reader คุณสามารถใช้อันนี้ในการ เก็บข้อมูลนะครับผมหรือการตรวจสอบนะครับนับ สินค้านะครับตรวจสอบประวัติ Asset อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆมันเป็นปลายทางที่คุณสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับแต่วันนี้เราจะลงเรื่องเทคนิคเกี่ยวกับว่า Control นี้ หน้าตาเป็นยังไงใช้งานยังไงนะครับผมเราเริ่มกันเลยนะครับผมจะไปที่การ create app นะครับผมแล้วก็ผมจะไปเลือกที่ blank app นะครับแล้วเลือกที่ blank canvas app ตัวนี้นะครับเลือกเป็น format phone นะครับผมเนื่องจาก ตัว barcode reader เนี่ยมันจะ work บน mobile device นะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกtarget device เป็น phone นะครับผมเลือกเป็นแอปชื่อ barcode แล้วกันนะครับผมกด create app นะครับผมก็ใช้เวลาสักครู่นะฮะ โอเคมาเรียบร้อยนะครับผมบนแอปนี้นะครับผมจะ เพิ่ม control ขึ้นมานะครับ control นี้เนี่ยมันอยู่ใน ที่เป็นตรง media นี้มันจะชื่อว่าเป็นbarcode reader เมื่อก่อนมันชื่อเป็นbarcode scanner นะแต่ตัวนั้นนะ retire ไปแล้วนะครับผมมาเป็นตัวนี้แทนนะ อันนี้ก็ขึ้นเตือนอะไรบางอย่างนะฮะผมเกี่ยวกับ read only บน device อะไรบางเนี้ยนะฮะก็ ช่างมันไปก่อนนะครับผม บน barcode ตัวนี้นะครับผมมันจะทำให้คุณเนี่ย เอาไปใช้งานได้แต่ตอนนี้คุณยังไม่เห็นนะว่ามันมีอะไรถูกไหมฮะ ผมจะใส่ ตรง ข้อมูลอะไรบางอย่างลงไปแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการใช้ ข้อมูลแล้วกันนะครับผมจะ add gallery ลงไปเพิ่มนะครับตรงนี้ผมก็จะเพิ่ม gallery ลงไปนะฮะ เนี่ย gallery ตัวนี้มันก็จะ represent ข้อมูลที่ barcode เก็บมาได้นะครับผมเอาแค่ข้อมูลบางอย่างก็พอเนาะบางอย่างนะฮะขึ้นไปนะเอาแค่ 2 อย่างนะฮะ2ชุด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็มีตรง ชื่อ control นะคือ barcode reader 1 นะครับอันนี้ชื่อ ตรงเป็น item นะครับอันนี้ผมสามารถดึง ข้อมูลที่ barcode เก็บมาได้โดยการใช้ ตรง item นะครับผมก็เป็น barcode reader 1 dot barcode นะครับในการเก็บ barcode ทั้งหมดมานะครับ อันนี้มันก็จะแจ้ง error อะไรไม่ต้องสนใจเนาะเนี่ยในการทดสอบของเราเนี่ยสามารถกดตัว barcode reader ตัวนี้นะครับมันจะเห็นว่าเฮ้ยมันมี sample data ให้ว่ามันเก็บข้อมูลอะไรมาได้อันนี้คุณจะเห็นภาพใช่ไหมรอก่อนสักครู่นะฮะรอก่อนสักครู่นะครับกำลังจะใกล้มาถึง ในโหมดของการที่จะทำ barcode เนี่ยผมอธิบายข้างๆ อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับด้านข้างอีกนิดนึงเลยครับว่าเฮ้ยมันมี control อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับในนี้มันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการเลือก type นะครับของโค้ดได้ที่คุณจะสแกนนะครับบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดคุณไปใช้ใน แอปพลิเคชันบางอย่าง เช่นคุณอาจจะตรวจสินค้านะครับผมใน คลังนะครับบางทีมันมีบาร์โค้ดหลาย ๆ อย่างเนาะแต่มันจะมีอาจจะมี format เดียวที่คุณใช้คุณก็ไม่อยากให้มันไปสแกนอื่น ๆ มาติดถูกไหมคุณอาจจะล็อกอยู่ใน format เดียว คุณก็สามารถมาเลือกได้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่เลือกหรอกอะไรก็ได้ แล้วก็กด auto ไป แต่อย่าลืมถ้าเกิดเป็นพวกในคลังเนี่ยการล็อก format เนี่ยอาจจะเหมาะสมกว่ามันอาจจะไม่ต้องมาติดอะไรที่มันไม่ต้องการมานะครับผมแล้วใน scan mode นะครับมันก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับอยู่ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะโหมดที่ 1 คือ automatic scan นะครับหมายความว่าเปิด barcode scan ปุ๊บสแกนติดได้ barcode ไปนะ select scan คือเอาสแกนปุ๊บกดแล้วเลือกสแกนเอง scan multiple คือคุณสามารถกดเลือกทีๆเนี่ยเก็บข้อมูลมาได้หลาย ๆ รายการแล้วค่อยส่งกลับมาทีเดียวนะครับ scan inline นะครับผมเป็นอันที่ลักษณะคือเวลาที่คุณใช้ตัวบาร์โค้ดเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าแอปเลย คุณไม่ต้องสวิชไปนะครับแต่ผมเจอปัญหาตัวนี้นิดนึง เดี๋ยวผมแจ้งให้ดู เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยกันนะครับผมและอันสุดท้ายเป็นเรื่องกับ quality นะครับอันนี้ให้เป็น automatic แล้วกันมันขึ้นอยู่กับว่าความละเอียดของการสแกนเป็นยังไงนะครับจะเห็นว่ามันมีหลายโหมดแบบนี้ใช่ไหมครับงั้นถ้าเกิดคุณจะทดสอบมันเนี่ยผมก็ไม่อยากมาต้อง build หลาย control ถูกไหมไอ้ที่ผมอยากทำตรงนี้ผมจะสร้างตัวdrop down list มาสักอันหนึ่งแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะผมขอกลับไปวิวเต็มปกติก่อนนะครับผมโอเคผมจะสร้าง drop down list มาสักอันหนึ่งนะครับผมเอาไว้ใช้จัดการพวกตัว control พวกนี้นะครับผมก็จะเอาตัว drop down list ขึ้นมา 1 อันนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมในตรงตัว control นี้นะครับผมจะดูว่าในโหมดต่างๆของมันเนี่ยมันมีค่าอะไรบ้าง ผมจะไปเลือกตัวที่ตรง property ที่เป็น scanning mode นะครับผม scan to select ใช่ไหมครับ อันที่คุณไม่รู้จะใส่อะไรใช่ไหมคุณมาเลือกปรับตรงนี้ดู คุณปรับไปปรับมา มันจะขึ้นโหมดตัวนี้ขึ้นมาทำให้คุณสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยคุณจะใส่ property อะไรลงไปในนั้นนะครับผมคุณรู้ว่าเฮ้ยคุณต้องใส่แบบนี้ใช่ไหมแต่ละอันมันก็จะมีให้คุณเลือกได้ว่าเฮ้ยคุณต้องใส่ค่าอะไรลงไปนะครับโอเคนะฮะโอเคถึงตรงนี้นะครับinline มันจะเป็นแบบนี้เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมเอาเป็นโหมดตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมจะใส่ให้ลักษณะคือเวลาเราเลือก drop down เนี่ยแล้วมันจะเปลี่ยนโหมดในการใช้สแกนตามนะครับอันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยน item บนนี้จะปัจจุบันเป็น sample ถูกไหมครับผมก็จะมา build ตัวเซตของตัวชุดนี้ขึ้นมานะครับพอดีผมทำไว้แล้วเนาะผมก็เอามาเลยแล้วกันนะครับผมปุ๊บทุกคนลองดูแล้วกันนะปุ๊บนะฮะ scan inline นะครับผมอันนี้ผมก็มี barcode reader scanning mode นะครับ automatically scan นะครับ select to scan นะฮะ scan multiple แล้วก็ scan inline นะครับผมในแต่ละอันต่อหลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาจัดการที่จะ map กันนะครับผมโดยผมเนี่ยก็จะมาใช้ตัวเนี้ยจากที่ scanning mode นะครับผมก็จะใช้เป็นตัวอะไรนะ drop down list 1 แล้วกันนะชื่อ property มันเป็นตัวนี้เนาะ dot selected นะครับผม dot อะไรครับ value เนาะอย่างที่คุ้นเคยกันนะครับผมตัวนี้เราก็จะได้ค่ามาแล้วว่าในการที่เป็น scanning mode อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วคุณก็ publish ไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาที่ mobile กันเลยนะครับผมตอนนี้มา mobile นะครับผมก็จะเห็นว่ามันจะมีโหมดต่างๆให้คุณเลือกถูกไหมครับผมสแกนอะไรต่างๆ แล้วก็ inline แต่ inline เนี่ยมันเจอปัญหาว่าเหมือนกับมันไม่รู้ว่าเฮ้ยไออุปกรณ์ของผมอ่ะมันเป็น mobile หรือเปล่านะแต่ผมมีโอกาสนะ fix มันได้เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงแต่ไงดูโหมดอื่นๆกันแล้วกันอันแรก automatically scan นะครับผมผมเริ่มเลยนะครับผมปุ๊บ อ่ะดูซิผมมีอะไรสแกนบ้างนะครับผมดูพวกเกี่ยวกับพวกนี้นะ อุ้ยขออภัยนะฮะขวดน้ำตก ก็นี่สมมติสแกนนะมันก็จะเจอถูกไหม ถ้ามันเจอมันก็สแกนเก็บข้อมูลมาให้คุณได้เลยถูกไหมฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะคือเป็น automatically scan นะเราลองอีกทีนะครับ ถูกไหมฮะถ้าเป็นมันใหม่นะครับเป็น select to scan เป็นแบบไหนฮะ นะครับว่ามันจะบอกบาร์โค้ดคุณนะครับผมมองนี้ขึ้นมาแล้วก็สแกนครับ เห็นไหมฮะลองโค้ดแบบอื่นดูบ้างนะครับ โอ้ยแป๊บนึงนะฮะ เห็นไหมมันอันนี้มันเป็น Facebook อะไรบางอย่างนะเห็นไหมสแกนมาได้เหมือนกันถูกไหมฮะลองเป็นแบบ multiple scan บ้างนะครับผมอันนี้มันก็ จะ combo เลยนะครับผมจะเก็บของคุณเป็นแกลเลอรี่เลยนะฮะ หนึ่งอย่างนะครับ แป๊บนึงนะ พอดีหน้าจอมันอาจจะไม่ชัดก็ได้นะไอ้พอดีกล้องไม่ชัดนะครับผม รู้ละเก็บไปอัน สมมติอันนี้มี2ขวดใช่ไหม ผมก็เก็บไป2ขวด เราก็ดูรายการได้ด้วยนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างอยู่บนนี้คุณจะสแกนคุณจะแบบไม่เอารายการนั้นรายการนี้ตัดทิ้งก็ได้นะครับ แต่หลังจากนั้นที่คุณเสร็จแล้วนะครับเราก็ บอกได้ว่าเฮ้ยคุณก็มา submit ตรงนี้ก็ได้นะครับผม submit ไป นะครับผมอันนี้ก็ จะเห็นว่าในฟังก์ชันของการสแกนนะครับผมเดี๋ยว เรากลับมาที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าการใช้ของตัวฟังก์ชันสแกนเนี่ยมันเป็นลักษณะคือการที่เราคุณเก็บข้อมูลเอามาได้นะครับผมในการใช้งานนะครับผมไว้สำหรับ episode นี้นะครับขอบคุณครับผม